สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น MM8 นะครับ ลูกค้าอยากจะ ขอให้รีวิวทดสอบเสียงให้ดูหน่อยนะครับ รุ่นนี้จะ เป็นคีย์เปียโนนะครับ น้ำหนักเปียโน มีหน้าจอช่องต่อ USB นะฮะแล้วก็ลงจังหวะไทยได้ครับ auto chord fill in out ได้หมดนะครับ ลงจังหวะเสียงมี bender 2 ตัวครับ เสียงสั่นเสียง modulate ต่อ sustain ได้ ครับน้ำหนักคีย์เปียโนนะครับ ลองเสียงเปียโนดูสิ เปียโน อันนี้ก็เป็นจังหวะนะครับ ลงจังหวะได้จังหวะไทยลูกทุ่งหมอลำครับ ลงได้เลย เป็นทั้งเปียโนเป็นทั้ง คีย์บอร์ดอิเล็กโทรนในตัวฮะ ครับ 3 in 1 เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับรุ่นนี้แต่งเสียงก็ได้นะครับ เป็น synthesizer ในตัวนะครับ เดี๋ยวลองเสียง พวกเสียงเปียโน เสียงเปียโน ติด modulate modulate ลงหน่อย modulate นู่นนู่น เสียง brass string ออร์แกนเนี่ย ครับ dial หมุนหา เสียงครับ มีหน้าจอ รุ่นนี้เรียกได้ว่ารวมทุก option เข้ามาอยู่ในตัวเดียวกันเลยครับ ทั้งคีย์บอร์ด ทั้งเปียโน อิเล็กโทรน ลงจังหวะ แต่งเสียง ครับ จบแค่นี้ก่อนนะครับผม